จ้าแฟนครับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มือนี้มันหาหยังตาทอง
สวัสดีครับมาโกนิโปมพี่น้อง
จ้า มือนี้มาหาโกนิโปมเด้อจ้าเด้อ สิหมานบ่จ้า ติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้ามือนี้ คลิปโกนิโปมเด้อจ้า ให้เจ้าให้
เห็นบ่
ให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้องเอ้าจกมาเบิ่งเขา
เห็นยัง
เอาจกเบิ่ง
มันมืด
มันมืดมันมืด จ้า
พี่น้อง
ให้เบิ่งตัวใหญ่เนาะเจ้าตัวงามเนาะเออ
ตัวผู้
จ้า หาอีโปมก่อนมื้อนี้เด้อจ้า โตหนึ่งแล้วเด้อจ้า คนแล้วกระถมเด้อจ้าเด้อ คนบ่ถมบ่ได้ดอกจ้าย่านงัว <laughs> ตก เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เอาเจ้าเอา
เห็นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว อืมถึงแล้วเด้อพี่น้อง อืมตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้อีกอะ
ตัวผู้ครับพี่น้อง
ผู้อีกแล้วจ้า กุนอีโปม เอารุ่นสิมีสิถึงบ่ล่ะ
ถึง
เออปึ๊บ เฮ้ย มีบ่ เออเอา รุ่นเบิ่งพี่น้อง
เตะขี้ดินอยู่ส่วนมันส่วนอยู่กับไปเลย
ไม่ยังละเท่า
โอ้มัน
มันเลิกติ
บ่มันเตะขี้ดิน
นะมันตีอยู่นะ
เตะมันลากขี้ดินไหลเข้าไป
ไอ้ จักเมนบ่เมน
แม่น
ไอ้ เฮ้ย เออ รุ่นเบิ่งถึงบ่ ไอ้ตีมองไหนว่า สองหูได้เท่าน่ะ อืม อืม
เบิ่ง
เท่า
หารูด
<laughs> ก็เถเมนบ่
โอ้มันถีขี้ดินจะจักจะแตกอยู่
อืม อืมยังมันชุมเลิกป้านนี่ สามกันเขาลงสางพอแห้งเลย
สร้างนั่นแหละ
อุ้ย
น้ำมันสิได้ออก
นี่ บ่แมน
นะ แม่นจะได้นะ
<laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้องเลิกสั่ง เลิกจะได้กระสู้
โอ้
อ้าว ไอ้เอ้ย
เห็นยัง
ตัวแม่ เห็นบ่จ่าเห็นบ่
ตัวเมียเด้อพี่น้อง
อืมตัวเมียคือเลิกเอาเถเจ้า
ตัวเมีย
อืมนั่น ไอ้
น่ะ
เออตัวเมียให้เบิ่งตัวเมีย
ป
เอีอ
ตัวผู้มันห้อง
ตัวเมียมันดี
ตัวเมียบ่ห้อง
แต๊ดดิ แต๊ดแต๊ดแต๊ด เห็นล่ะจะเห็นบ่พี่น้องเอ้าอย่างที่เถาดีดอยู่นั่น
เดี๋ยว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 พี่น้องเด้อ
จับจับจับเออ ถึงแล้ว
ตัวเมีย
ตัวแม่อีกนะ โอ้ มาได้ตัวแม่เว้ยมื้อนี้ ตัวผู้บ่เอาดอก <laughs> ตัวใดเอาหมดเลยจ้า ผมไปเรื่อยๆ จ้า
ผมบ่เต็มแม่ดอกพี่น้อง
คือดูดลึกก็เถอะตัวแม่ได้ลึกตัวผู้ดูดบ่ลึก ตัวแม่มันแห้งกว่าตัวผู้ได้เถอะ
แมน เห็นบ่พี่น้อง
เอา เอาเจ้าโจกเบิ่ง
เห็นเนาะ
บ่บ่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมืด
มืดมืดตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่อีกนะ
อืม
โอ้มีตัวแม่หักลึกเนาะเออ
มัน
ตัวอวดตัวงามเนาะเถาเนาะโอ้
อุ้ย ท้องมันพี่น้อง
แม่มันมันอยู่จีเถา
มันตัวนี่
อืมเห็นบ่พี่น้อง
ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง เห็นมองพี่น้อง
พ่อได้ปนเก้าได้มือนี้เนาะเท้า
ตัวแม่
แม่อีกอือ งามงาม พออยู่แล้วเด้อจ้าตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
กลนไปเรื่อยๆค่อยเล่มพ่อได้ปน
อืม ตัวผู้
ตัวผู้ตื่นเนาะตัวผู้ตัวแม่ได้หลึก ลึกก็เถเท้าเอ้า เห็นบ่พี่น้อง
อุ้ย หน้ากล้องกัน
อือ เอา
มนอกโลก
โอ้ ตื่นตัวแม่อีกดิ
ตัวแม่ตัวนี้
ตัวแม่ได้หูลึกเนาะตัวผู้ได้ตื่นวะ ตัวผู้บ่มีแห้งที่ตัวแม่เนาะ
อืม
อีกแล้วเด้อจ้า ตัวผู้ตื่นเว้ยเนาะจังหวะนี้เองพี่น้องเอ้ย คนเฒ่าคนโจกเฒ่าโจก เออเออ ไห้ อืม
อืม
อืมสับ
หัวขาด
มูนี่
ตัวแม่พี่น้อง
ตัวแม่ เห็นบ่พี่น้อง นาน คือหัวขี้เข็บเนาะเฒ่า <laughs> แม่นบ่ เออเห็นบ่พี่น้องตัวแม่เอ้า
ตัวแม่เด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เนาะเอออวดตัดจุรัว พอยัง เห็นบ่พี่น้อง
หายหู
หายหูนั่นเด้หูทึ่ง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 
ตัวนี้แม่นบ่
ติ น่ะทึ่งทึ่งพี่อีก
ตัวนี้มันบ่แม่น
พูดไปใส่วิตก หายหูแล้วน่ะ
อือ
หัวบักไงมันน่ะหายหู
ไป
คุณได้ทึ่งทึ่งอีกแม่น เออ โอ้บ่แม่นเด้อพี่น้อง เออนั่นเด้หู
หูหนึ่งต่างหากดอก
ตี เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
โอ้ย
ลงไปจิ้งปิงเลยพี่น้องเอ้ย หาอีกบ่ เห็นเลยที่พี่น้องเห็นบ่
พี่น้อง
ตัวผู้ที่ตัวแม่อีกตัวแม่หน่อย
ตัวแม่น้อยๆ
<laughs> โอ้โหนะเพราะว่าคุยโปม ลุ่นกันเบิ้ง มา แม่นบ่ แม่นบ่
หูดอก มันบ่เมื่อยก็บ่ได้กิน
ยายหยัง
ไอ้กาผ้าเมื่อย
<laughs>
ไห
แม่นบ่
เห็นลิฟต์ขึ้นมาหม้องนี้
ไม่หยังอยู่
อัดไว้ไว้
หนูคือไม่หยังอยู่
ไว้โปม
โอ้ย
มันแม่นบ่ได้ลิฟต์ขึ้นไปทางเทิงนี่แหละ
แม่นบ่ละจ้า
คุณคุณหูเทิงก่อน
เห็นบ่ เห็นบ่จ้า
เป็นหนูเป็นหนัง เห็นมันแล้วลิฟต์ขึ้นไป อวยหัวได้ไว้ลุกขึ้นได้ว่าน่ะ
หนูนะ
น่า
หนูนะ ให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หนูหุยโปม
นางโปม
นั่นคอยว่าให้เตะบ่ สิมาว่าหนูอยู่โอ้ยไปสิบ่หูคุยโปมเว้ย คอยบอกว่าแล้วเจ้าคอยเห็นควยใหญ่ปานนี้เจ้าว่าแต่ควยหนูมันเป็นควยโปมได้สองโตเด้อจ้าเด้อ
สองตัวเด้อพี่น้อง
อืม
นี่
เอาเอาพี่น้อง โอ้ยสิแม่นลึกเนาะเฒ่าเอ้า ลึกแห้งตาท้องกลนอยู่ เออ จะได้เฒ่าเมื่อยบ่
ดูดไปดูดมาอยู่
เมื่อยบ่เฒ่า ตัวแม่ตัวถึก
ตัวผู้
พี่
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ เอาไปทางพุ่นเลย ทางหน้าบัตรเพชรพุ่นเลยเฒ่า หน้าบัตรเพชรบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ แถวหน้าบัตรเพชรบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ แต่บ้านเฮาเกี่ยวหมดแล้วเด้อจ้าเด้อ เกี่ยวหมด ถึงแล้วนะเฒ่า ถึงแล้วนะ หายหาย จ้าเอาเอาเอา เอาเฒ่าเอา
ดูพี่น้อง
เออ
ตัวแม่
ตัวตื่นโตบ่ตื่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตัวแม่เด้อพี่น้อง ย่างหน้าจะบาดตะเพชรหน้าแต่หน้าแถวบ้านนั่นแล้วหมดละเด้อจ้าเด้อ แล้วหมดแล้ว หน้าใหญ่ก็แล้วแล้วหน้าใหญ่เห็นหน้าสาวเขา เดี๋ยวเมื่อจุกคนแล้วนี่หน้าบ้านหัวหน้านี่ จ้า แดดฮ้อนก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เจ้ยเอ้ย ไปหาเห็ดได้เห็ดบ่น้อให้มันมานเด้อกันไปหาเห็ด เออนี่เบิ่งเห็นหูจริงปิงบ่พี่น้องเลือกแห้ง เออ ถ้าจื้ออยู่ อืม รุ่นบ่ถึงหรือยัง <laughs> เออ
บ่เจอกันนาน
คิดถึง
หูเป่า
บ่มีนะ
อืม
กูตายโอ้ย
โอ้ยเนาะ กูว่าบ่เจอกันนาน
อันนี้ตะทองไปเจอกันนานคิดถึงจังเลยพุ่นนะ จังได้เท้า
ไหน
อย่าจุกอย่าจุก
บ่จกตัวเดียว ย่านมัน เบียดกระจกเบิ่งหูนี่เนาะ
ขี้เข็บย่านขี้เข็บเท้า
อย่าบอกติล่ะ
<laughs>
ปีนท้องแรงงานเลยนี่ดิ
ให้เห็นบ่ล่ะ โอ้ตัวแม่ อืม มื้อนี้ได้
อืมพี่น้อยจิกลิก
มื้อนี้ได้ยี่สิบโตก็บ่ซีเรียสดอกนะเฒ่าเนาะ
เออได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง
พอได้ปนอยู่ <laughs> ก็ว่าสิเกินยี่สิบอยู่แล้วเนาะ ไปซะแล้วเนาะเฒ่าเนาะอีสานบ้านเฮาคันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยวหากอดิโปมแล้วก็หากล้วยจุดจอกจุดจีไปใส่ตัว งามนี่จะหาจุดจีก็หากบ อืมแล้วก็ <laughs> หากบหาเขียดไปใส่ตัว คอยแกะคอยไงมันก็สิได้กินไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ให้พี่น้องให้เห็นให้เบิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ เจ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เออเห็นอยู่จ้า
เห็นยัง ก็บ่เห็นสิจับออกมาดู
โตเมอุ้ย
แม่นี่อ้วน
ไข่อีกแล้ว
ตึมๆเลยพี่น้อง อ้วนน้ำ เหลื่อมน้ำเลยท้อง
จับจับเบิ่งจับเบิ่งขอยสิ
นะ
ขอยสิทายเอา
ท้องก็เหลื่อมเลยพี่น้องนะ
บ่จับเอาให้เป็นโตขึ้นมาจังซี่
เห็นบ่พี่น้อง
เอออ่ะเดี๋ยว
โอ้มันตอนเงาก็เป็นตัวนี้งอกงอกงอกเลย
อ่า อ่า
น่าน่าน่า
ถึงแล้วตัวนี้
เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง
เนี่ยเห็นอยู่จ้า มามามาจกเอาเนี่ยยายเอามาเอาเนี่ยยายไปปนเด้อมื้อนี้
นั่น
แสบแสบเลยแหละมื้อนี้เอ้ย มามาเนี่ยยายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ
ตัวแม่
ตัวแม่อีกอืมจะได้ตัวแม่คือหลายกว่าตัวผู้ว่ะ
ตัวผู้มันบ่ค่อยมี
<laughs> แบบผู้ชายนะ
อืม ตัวแม่หลาย
แบบคนนะเท่า
อืม ตัวนี้ดีแล้วนี่ มาปิดไว้ซื่อๆนี่
อุ้ยหายอีกบ่ได้สั่ง ถึงบ่ละเฒ่า
ถึงแล้วเห็นดากมันอยู่
น่าเห็นดากอยู่นะให้ดาก
มันถอยถอยขึ้นมาปิด
ให้เบิ่ง
น่ะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นดากบ่
น่ะ น่ะ
โอ้นั่นเด้เห็นอยู่
เห็นนั่งพี่น้อง
จับจับ
มีดากโปม
เห็นแล้ว <laughs> บ่แม่นดากคน
ลูกแม่นดากคนเด้อพี่น้องโอ้ย
โอ้ยจะแม่นแม่น้อย
หน่อยแกได้พี่น้อง
<laughs> น้อยแก่ใน
อืม
ลึกเนาะเฒ่าเนาะ
บ่เลิกหรอกซ้ำ
<laughs> เป็นหยังตาท้องบ่เลย
บ่เลิกได้ซ้ำ
เออ ก้นกระปูลึกกันนี่ติ เอาใส่อีกเนี่ย ตัวนี้ อยู่บ่ล่ะเฒ่า
บ่ฮู้
มันเปิดบ่
อืมดักแกะบ่
แม่นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อือเห็นอยู่
พี่น้อง
น้อง ตัวแม่ <laughs> โอ้ยหมดครบ
ตัวผู้ มันดินทรายให้กระดูดไปเลย
นะ
เอาออก
ดูบ่
โอ้ย
เป็นหยังเขาเจ้าห้องโอ้ย สุดสุดนั่นพี่น้องอีหลี เอ้ย อืม
ดูดเหรียญบ่ ดูดเหรียญอีหลีแล้วนี่
สุด
เห็นขวยมันกินอยู่ได้จัง
สุดอีกบ่ นั่น
มันเขามากินอยู่ได้จะคือบ่เห็น
ก็มาหลอกหลอกหลอกคน
อืม หลอกอยู่บ่
หลอกคนคน <laughs> กินโจกทำหัวผงกจากที่ตัวแมลงกลางคืนเราพอแสงไฟแจ้งตัวแมลงก็กินเหยื่อจิ้งจก
จิ้งจกมันก็แลบดีที่ว่า เยี่ยมชู่เลยพี่น้อง จิ้งจกมันแลบเป็นสิ่งเดียว แลบกินแมลง
ไอ้ <laughs> ตัวตัวผู้ตัวแม่ล่ะสาวตัวนี้
ตัวผู้พี่น้อง
คือ
ก็ดูลึกซ้ำนี่ละ
<laughs> ตัวแมลงก็กินบ่ได้ดอกนี่
ตัวแมลงก็จกบ่ได้
<laughs>
แลบดินมาถึง
จิ้งจกจกบ่ได้ดอกจ้ะตัวแมลงกินบ่ได้
กินบ่ได้ตัวก็ลึกปานนี้แลบดินก็รีบแล่นบ่ถึงลิ้นบ่ถึงแลบ
<laughs> ไปใส่ไปเฮือนติ
ไปเฮือนพี่น้อง
โอ้ได้เท่าไรก็กินเนาะพี่น้องได้บ่ถึงบ่เนาะยี่สิบโตเนาะ
แดดก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง มันก็ลึกน้ำแน่
เออคนปลอนี่เลิกอีหลีเลยพี่น้องเลย แดดก็ฮ้อนแห้งเลยมื้อนี้ อันนี้เที่ยงกว่าล่ะ แดดก็ฮ้อน ยายหาแต่เช้าๆ เด้อจ้า ได้สี่สิบเอ็ดโตเด้อจ้าเด้อพอปนอยู่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ได้สี่สิบเอ็ดโต พอปนอยู่ คันสอบคลิปยายกล
คนอีโปม
กลอีโปมกะ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแซ่ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าเด้อที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาด้วยจ้า สวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง สู้เย็บ